เจ้าของชื่ออย่างเจ้า
เย็ด
ชุตินันเจ้า
อะไรมึงยินแต่คืนแล้วยังกึดว่าเออ
ชุตินานนามสกุล
ทอดมาเสียภาษีที่ดิน
นามสกุล
ไอ้ถ่ายไอ้ถ่ายที่เขาไปศึกษาดูงานกันไอ้ถ่าย
ที่นี่เลยนะคะภาษีเดียวของเรียนนี่เจ้า
ชุตินานนามสกุลอะไร
ใส่เสื้อเกม
ปัญญา
เจ้า
โคตร
สูงเจ้า
ฮะ
ปัญญาสูง
ปัญญาสูง
ไม่สูงเจ้า
มันมี
บ่ใช่เจ้า
ไหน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 
แม่จะเห็นก็คะ
น้องหมาชื่ออย่างเจ้า
เดี๋ยวก็มาก่อนได้ค่ะ
เจ้า
ตัวแม่
เหยา
ตัวครูครับ
โอ้
สีอย่าง
สีน้ำตาล
เทากับ
ไม่เทาตรงไหน กี่ปีแล้วค่ะ ประมาณกี่ปีเจ้า มาตัวนี้ประมาณกี่ปีแล้วค่ะ
ได้สัก2 เดือนนี่
หลานเอาฮือตาดา
เออหลานเอาเฮ้อถ้าได้ก็บอก
อยู่ตัวเจ้ามันกำลังเล่น
เออแต่มันหนุ่มอยู่นะเป็นวัยรุ่นอยู่ เออจะขึ้นวัยรุ่นนี้เด้อ
4 เดือน
ประมาณ
เลี้ยงได้ครับ
นี่ของแม่เขาจริงแต่แม่ไปซื้อหมดแล้ว
บ้านไม่มี
เล่นกล้องแล้วนะเล่นกล้อง
ที่เซ็นชื่อเจ้า
แต่เจอเจ้าสามสี่
เออลูก
ที่โหลกับเรือห้า
ตัวเขาชอบเลี้ยงหมาก็
60 มีจ้ะ
มัน เขาแบ่งเขาเลี้ยงเนี่ย ตอนแรกเนี่ยไอ้พันโกลเด้นพันที่จืดนั่นน่ะ
ตามมา
มันจะฮือไปได้เพราะตอนแรกมันลูกมันเกิดกี่ตัว10 กว่าตัวมันฮือบอกว่า
ขายมันมีคนซื้อแต่ถ้าฮื้อนี่มีคนเอาอ่ะ
เออ ก็น่ากะมันก็เลยจะเอามือมันเอามือเขายุบนะเอามือเขาไปหมดอ่ะเอามือมาได้
มันต้องไหนได้
เออ
พันอย่างเยอะ
หมามันเป็นชื่อหมามันเป็นหมาพันธุ์หมดอ่ะถ้า มันมีหลายอย่างมัน
พันหมด พันหมดหรือจะหนังเมือง
ก็ไอ้บอกว่าจักพันนักนั่นนะไอ้มันมีหลายพัน แต่ไอ้ที่มันบอกว่านั่นมันเป็นอะไรอย่างว่าหมาพันครับผมมันมีพันอย่างว่า
เฮ้ย
เออเออตอนนี้ คือแม่เขาลูก เขาคือคนนี้ ไอ้เนี่ยเดี๋ยวจะถ้ามีลูกหมาจะ
หลังเกิดมาเนี่ย เข้าไอ้ตัวน้อยเจ้าไปโยกก็เปิด
แจกเยอะไว้ดูทิ้งไป
อะไรแม่เซ็นชื่อเลย
เจ้าบันได
ผสมกองเลย
ไปห้องมันอ่ะมันมาพอเฮาอ่ะ แล้วมันน้ำตามันไหลไอ้ห้องไปให้ซะ
เสียภาษีเนาะขวัญ
นี่เลยเจ้า
โอ้ ย โดนเนรเทศอยู่จะเลย เอ็นดู
เนี่ยเนาะ
เออมานี่เอ้า
เจ้าเจ้าได้3-4 วันละเจ้า
นั่งก็ได้ค่ะ
ประกาศแล้วยก
ลำโพงมาดัง
แม่อยู่บ้านเลขที่อย่างก็เจ้า อ๋อ แต่ที่อยู่นี่ว่าตัวนี้แล้วเนาะ เดี๋ยวน้องจะเอาใบเสร็จส่งไปตามที่อยู่ที่เปิ้ลเคยแจ้งเลย เพราะเดี๋ยวมันจะได้ไปแต่นี่ไปก่อน
ถ้ามีปืนปั๊บเดี๋ยวมันปืนมา
ขอบคุณค่ะ
เหมือนหูเนาะ มันเดียวจริง
ก่อนมาแล้วก่อน
บ้านเลขที่อย่างเจ้า
ได้เนี่ย มันนี่มือยุบเข็มยุบแม่
2/1
หูฟังมั้ง
เจ้าของชื่ออย่างเจ้า บ้านสวน
ต
น้องหมาชื่ออย่างเจ้า
อนนี้มันดัง
สอง สอง
มีเสียง
ฟังเพลงดังเลยไอ้ยนกันนะ
อันนี้บางเรียน
เล่นไปเล่น
แบเบอรี่
เจ้า2/1อายุกี่ปีแล้วเจ้า
อันนี้ไอ้พวกสายแล้ว
15 เรียบร้อยเจ้าเอาไปเก็บเลยจะได้ก็มาแม่มของแล้วมาเซ็นชื่อน้องเอาลวดเอานี่ไปห้อยคอมเลย
อ๋อหมายถึงเหรอ
มาชื่ออย่างบ่
ติ๊งตอง
โอ้ย มัดคอมเลยเจ้า
ติ๊งตองว่ะ
ติ๊งตอง
ฟังเสียง ฟังเสียงไว้เลยกัน
เยอะหมาชื่อคล้ายๆพี่
เวลาคนฟังเสียง
ไปมัดที่บ้านก็ได้เจ้าแต่ต้องมัดเนอะ ไปไหม
ถ้าแดดนะเนาะประเภท
เดี๋ยวผมตัวที่ไอ้
ตรงเนี้ยมากดโทรศัพท์เล่นฟังเพลงเห็นเนอะไม่ได้นี่นะหัวหน้าส่วนการศึกษาอบตน้ำแพร่
ขอเลื่อนตำแหน่งลงไปอยู่ตังลูก
เอาเรื่องตำแหน่ง
ทะลงอ่ะเจ้าอะไร
ไปช่วยลุงมีน
ลุงอย่างไร
ลุงสมยศ
จะห้องว่าลุงมากลัวเป็นยังไงกลัวเป็นพระลง
มาลงไป
ลดตำแหน่งเลย
เพลงมันจะหาเสียงมันจะหาม้วนตั้งเสียงซิกซิก